Call me when you get up, get out, get off.
เพราะว่าแบบเป็นคนจน มันก็ต้องทำอะไรที่แบบใช้ทุนที่ศูนย์บาทเท่านั้น
Get out, get off.
เป็นแม่ค้าเต็มตัวตั้งแต่ตอนเรียนเลย ต้องแบกกางเกงยีนห้าสิบตัว จากประตูน้ำเพื่อที่จะกลับธรรมศาสตร์รังสิต เคยเดินไปร้องไห้ไปว่าแบบทำอะไรอยู่วะเนี่ย วันเดียวได้เกือบห้าแสน อะไรที่ Amazing มาก ทำงานหลายอย่างค่ะ แบบเด็กเสิร์ฟทำโรงแรม พอยต์หลักคือหาเงิน เพราะว่าแบบเป็นคนจน มันก็ต้องทำอะไรที่แบบใช้ทุนที่ศูนย์บาทเท่านั้น ช่วงประมาณปี สอง ปี สาม ที่เรียนมหาลัยเราเริ่มรู้จักว่าเออมันมีการพรีออเดอร์ตอนแรกเราเหมือนขายหลาย ๆ อย่าง แต่เราเริ่มเห็นแล้วว่าเออกางเกงยีนขายง่าย รู้สึกว่ากางเกงยีนตอบโจทย์เราด้วย ที่จะทำได้ต่อไปเรื่อยๆ ต้องแบกกางเกงยีนห้าสิบตัวจากประตูน้ำเพื่อที่จะกลับธรรมศาสตร์รังสิต เคยเดินไปร้องไห้ไปว่าแบบทำอะไรอยู่วะเนี่ย มันเหนื่อยมากแล้วเราทำคนเดียว คุณครูเห็นลากถุงเขียวทุกวัน คือแบบว่าเรียนไปด้วย แล้วก็ขายครูด้วย เรียกได้ว่าเป็นแม่ค้าเต็มตัวตั้งแต่ตอนเรียนเลย ในช่วงนั้นการพรีออเดอร์มันไม่ได้มีเยอะขนาดนี้ค่ะ แล้วมันก็เป็นอะไรที่ยังใหม่อยู่ มันเร็วมาก คือเดือนแรกอาจจะได้แค่แบบพันสองพัน ตอนนั้นคือขายแค่ใน Instagram เลยค่ะ พอมันเริ่มติดตลาด เริ่มแบบมีคนซื้อพรีออเดอร์เยอะๆขึ้น เราก็เอากำไรอะมาต่อทุนเพื่อที่จะเอามาขายเป็นพร้อมส่ง จากนั้นก็เริ่มแบบผลิตเองขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนในช่วงนั้นชื่อแบรนด์มันเป็นชื่อประโยคกันเยอะอะไรเงี้ย เด็กๆเราก็รู้สึกว่าเออเป็นประโยคมันเท่ดี เราก็เลยอยากให้มีคำว่า is the best อะไรก็ได้ แล้วเราชื่อนันนิชาตัว N นะคะ ก็เลยหาคำศัพท์ตัว N มา เติมเป็น Nipperisdabest อะไรเงี้ยค่ะ กางเกงยีนน่าจะมีประมาณแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ รุ่น เริ่มต้นที่ หกร้อยเก้าสิบ บาท เอวตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ไปจนถึง สามสิบหก เลยค่ะ เสิร์ฟให้เป็นหลายๆสี ก็จะมีแบบพวก slimfit wideleg ตัวที่ขายดีช่วงนี้ก็เป็นทรงกระบอก ทรงบอยที่เป็นปลายกระบอก คือเอวสูงเลย ช่วยเน้นหุ่นให้เพรียว แต่ว่าก็ใส่สบายแบบปลายขาไม่ได้รัดน่องมาก ขายตั้งแต่เริ่มเลยจนมาถึงทุกวันนี้ก็ยังขายดีในการถ่ายแบบเราก็พยายามถ่ายแบบหลายๆไซส์เพื่อให้ลูกค้าเราได้เห็นภาพ ส่วนมากก็จะเป็นผู้หญิงจะเป็นวัยทำงาน สามารถใส่ได้ทั้งไปเที่ยวแล้วไปทำงานอะไรเงี้ยค่ะ พยายาม match ให้ดูว่ากางเกงยีนของเราอ่ะมันเป็นทั้งสาวหวานก็ได้ จะเท่ก็ได้ หรือว่าจะเซ็กซี่ก็ทำได้อะไรเงี้ยมันเป็น item ที่ช่วยให้เราดู unique ขึ้นได้ เราเนี่ยมี service บริการแบบตัดขาหรือเอวเข้านะคะ ค่าบริการเนี่ยก็อยู่แค่ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท บริการนี้มันจำเป็น เพราะเรารู้สึกว่าแบบอยากให้คนได้ใส่จริงๆ แบบสรีระของเขาจริงๆอะไร ตั้งแต่ช่วงแรกที่ฝ้ายขายมา มันเป็นเหมือน feel แบบปากต่อปาก เราออกบูธออร์แกนิกมากๆ แต่ตอนนี้ก็คือพยายามที่จะไปลงหน้าร้านมากขึ้นค่ะ ยากขึ้นมากเลยค่ะ เพราะว่าคู่แข่งมันเยอะ ปัญหาเนี่ยส่วนมากจะเป็นเหมือนแบบว่าเรามักจะขายในสิ่งที่มัน basic ก็เลยพยายามที่จะเสิร์ฟสิ่งใหม่ๆให้เขาบ้าง เช่นออกเสื้อใหม่ ออกหมวกบ้าง limited edition เหมือนเราต้องรู้ตัวเองตลอดเวลาว่าเราอยู่จุดไหน เราขายอะไรอยู่อะไรเงี้ยค่ะ เพื่อพยายามยืนยันจุดยืนของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ลงกับแพลตฟอร์มใหญ่ อีคอมเมิร์ซอันใหญ่จะมีแคมเปญของแต่ละเดือนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เราก็พยายามที่จะออกของใหม่พวกแบบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เก้าเดือนเก้า เคย peak สุดเนี่ยเป็นช่วงแคมเปญค่ะ วันเดียวได้เกือบ ห้าแสน มันเป็นแบบอะไรที่ Amazing มาก ช่วงนั้นคือ สิบ นาทีก็ สองแสน แล้ว เขาจะเริ่มกดกันช่วงแบบเที่ยงคืนถึงตีสองอะไรเงี้ย พอเราเริ่มมีเงินหรือว่าเริ่มทำงานที่มันหาเงินได้เยอะๆอะ ฝ้ายรู้สึกว่าแฟร์กับลูกจ้าง เราแฟร์กับทุกๆฝ่ายได้ จะไม่มีทางที่จะกดเงินเดือนเขาเพื่อที่เราจะรวยคนเดียวอะ ไม่ใช่แค่ขายแล้วได้เงินให้มันจบ แต่เราพยายามให้เขาได้ใส่ได้จริง เราพยายามให้คำปรึกษาว่าถ้าหุ่นแบบนี้ควรใส่แบบไหน ออกแบบมาไม่ได้ให้มันแฟชั่นจ๋าเพื่อที่จะใส่ซีซั่นนี้แล้วจบ แต่เราอยากให้เขาใส่ได้ ก็เลยพยายามพัฒนาสินค้าตลอด แล้วก็พยายามแบบเวลาเราไปออกอีเวนต์น่ะเราก็จะคุยกับลูกค้าตลอดว่าลูกค้าต้องการอะไร ลูกค้าชอบแบบนี้ไหม ใส่แล้วโอเคไหม เราแค่ต้องมีตัวตนแบบที่ชัดเจน แล้วก็ทำให้ลูกค้าเห็นว่าเออเราใส่ใจนะ เราคือคนขายแบบตัวจริงนะอะไรอย่างเงี้ยของวงการนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขารู้สึกว่าแบรนด์เรามีอะไรใหม่ๆตลอด ทำให้เขารู้สึกสนุกไปกับแบรนด์ รู้สึกมีส่วนร่วมกับแบรนด์เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ